สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคน เดินทางครับเดินทาง วันนี้ ไปให้กำลังใจลูกสาวครับ กับ พระเอกวัดนางเอกแอม นะครับบอสโจนี่ครับ วันนี้อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เกาะกลางพญาไทพี่น้อง ตอนนี้กำลังออกเดินทางครับเพิ่งออกจาก ที่พัก อยู่บนถนนถนนพหลโยธินครับ เนี่ย นี่อยู่บนถนนครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้าตรงอย่างเดียวพี่น้อง
รถบ่ติด
นี่ ไม่แน่ละรถ <laughs> เรื่องรถติดบ่ติดบ่รู้ละ แต่ที่แน่ๆมองจอดรถหายากแน่นอน
และในงานไม่มีเก้าอี้นั่งแล้ว
ในงานคนเยอะแล้วเขาก็ได้บัตรยืนแล้วบัดนี้เขา เก้าอี้น่าจะเต็มแล้ว นี่ครับคนขับรถครับพี่นุครับกับพี่แอนครับกับครูแอน นี่ครับ
อาศัยอาศัยไปเนี่ย
นี่ครับเดินทางก็ยาวไปครับ ให้กำลังใจลูกสาวครับเมื่อคืนนี่เพิ่นก็เสียงเมือบๆพี่น้อง เมื่อนี้ก็ เสียงสิมือเปอ ครับแต่คิดว่าน่าจะมือเพื่อเก่านั่นแหละ <laughs> เสียงเสียงขึ้นดัง แต่ว่าก็ม่วนม่วนที่เก่าแหละเสียงขึ้นดังก็ได้ อืมเสียงขึ้นดังม่วนก็เสียงปกติพอดี <laughs> เมื่อคืนนี่เพิ่นก็ยัง รอดเด้เมื่อคืนนี่โอ้ สุดยอดเด้ขนาดเสียงเหมือบเนาะ ม่วนเสย เมื่อคืนมาไล่แสน ไล่ชั่วโมงหนึ่งได้แสนหนึ่ง ของแท้ขนาดวะ
ว่าประมาณชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไร ไล่บ่โดน ได้มาไล่แสน
ว่าอะไรมันว่ามันระยะทาง
<laughs> นะครับเมื่อคืนนี่ก็ลำเพลินโชว์ปิดวงเรียบร้อยครับพี่น้อง ปิดวงเรียบร้อยแล้วก็ ลูกสาวก็ออกจากงานก็เดินทางมาเลยครับลวงมาเลยครับ ทั้งบอสโจทั้งลูกสาวพ่อเอกกับพาลวงมากรุงเทพเลยครับมาฮอดพี่ก็โอ้เศร้าอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นก็ สินอนทั้งรถนั่นแหละคือจะบ่มีเวลานอนต่อดอกนะครับเพราะว่าต้องแต่งตัว ส่วนสิแต่งตัวแต่งหน้าแต่งหยังแล้วเข้าไปงาน นะครับเห็นบอสโจว่าบ่ายสอง ก็ รอติดตามพี่น้องครับเขาน่าจะไลฟ์สดอยู่ทางของช่อง เอ่อลูกทุ่งรักไทยพี่น้องผมก็ไม่รู้ว่า เพจอีหยังนะครับปีที่แล้วเขาก็ไล่ครับปีที่แล้วก็ไล่ ศิลปินมากกว่าห้าสิบชีวิตนะครับอ่า ประมาณห้าสิบชีวิตหลายคนอยู่พี่น้องศิลปินต่างๆทั้งนั้นเลยครับ มื่อนี้ เบิ่งให้จุใจกันไปเลยตอนนี้ก็น่าจะเริ่ม ยาวเริ่มม่วนกันแล้วครับ ทีมงาน ทีมงานมังสโลกับ ยางสวนสีเฮห้ากันอยู่พุ่นแล้วครับตอนนี้แต่ผมออกไปซ่าครับมื้อนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไกลครับไม่ได้ไกล ไม่ได้ไกลมาก ตรงอย่างเดียวมื้อนี้ แต่ว่าปัญหาคือหม้องจอดรถนี่แหละครับ มันเป็นหม้องวงเวียนเนาะวงเวียนใหญ่ครับ อนุสาวรีย์ครับ มันก็อาจสิหาหม้องจอดยากแหน่ไปจอดข้างทางเขาสิล็อกล้ออีกอะ ล็อกล้อแพงกว่าค่าบัตรสามคนพู้นเดะ <laughs> แต่วันนี้งานฟรีนะครับงานฟรีงานฟรีงานฟรี เห็นเขาว่าตรงนั้นมันเป็นตลาดพี่น้องมันเป็นมันเหมือนเป็นลานกิจกรรม ผมก็บ่เคยไปดอกปีที่แล้วก็ได้เบิ่งแต่ไลฟ์สดบ่ได้ไปครับ บ่ว่างไปครับติดติดงงติดงานนะ ไปบ่ได้ ครั้งที่แล้ว ที่เพิ่นมา ก็ไปให้กำลังใจกันครับผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจกันได้ครับพี่น้อง เนาะเมื่อคืนนี่ก็ เพิ่นก็คือสิเมื่อยเติบอยู่นะครับ กับปิดฤดูกาลไปแล้วครับกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ตื่นเช้ามาเต็ม เฟซบุ๊ก อยู่มีแต่คนลง เออ คนลง แล้วก็นางเอกก้อย นางเอกก้อยชาเลนีก็ลงเรียบร้อย ประกาศอำลาเรียบร้อย แล้วก็ พระเอกไง นะครับพระเอก ท็อปธนาชัยเนาะ ผู้นำทีมงานก็ลงคือกันคิดว่าสิไปตามข่าวที่เขาลงข่าวนั่นแหละครับ สิไปตั้งวงเองหรือสิไปเสียงแจ๋ว ก็บ่รู้ครับก็ไปติดตามเบิ่งเอาครับ แล้วก็หลายๆคนเจ๋งเป้ง อ่ากล้องสมุดบ่ผู้ใดอีกสกายบ่แม่ติ๋มบ่ นั่นแหละครับประมาณประมาณสิบคนพี่น้อง ประมาณสิบคนครับฟอร์ดเอ่อ ลง อันนี้ ข้อมูลจาก ไอ้ นาโนครับ Facebook นาโนอ่าพี่นาโน นะครับ จาก จาก Facebook นาโนอย่างไรชื่อภาษาอังกฤษเป็น นะครับ แต่ว่าก็มีข่าวมาอยู่ว่า คนที่จะมาแทนเนี่ย ผู้ติดตาม ห้าแสนพี่น้องบ่ต่ำก็ห้าแสน แม่นผู้ใดล่ะ สิเสี่ยนนท์บ่หรือจั่งใด <laughs> ห้าแสน โอ้เสี่ยนนท์เป็นพระเอกบ่หรือจั่งใด ถ้าเป็นถ้าเป็นผู้บริหาร ถ้าเอาไปบริหารวงเอาไปดูแลวงเนี่ยบ่ต่ำก็ห้าแสนเนี่ยเสี่ยนนท์ก็เป็นไปได้อยู่ นะครับแต่ผมคิดว่า บ่แม่นเสี่ยนนท์ดอกพี่น้องเว้าม่วนไปซั่นล่ะ แต่คิดว่าที่เป็นไปได้ก็พ่อกานต์ชัยเหมาะสมพี่น้อง อ่าพ่อกานต์ชัยเหมาะสมครับถ้าจะไปเป็น ผู้ดูแลวงคุมวงพี่น้องอ่า หน้าที่ตำแหน่งของอ่า ท็อปธนาชัยเนาะที่เพิ่นออกไปเนาะ นะครับ นั่นแหละพ่อกานต์ชัยก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าเหมาะสมเลยทีเดียว นะครับ แต่ก็ บอสโจได้ประกาศไปก่อนหน้านี้ได้ครับพี่น้องว่า ไอ้ ศิลปินที่จะขึ้นมาประจำเลยก็คือ พระเอกวรชัยสอนศิลป์เนาะนะครับพี่วรชัยที่เพิ่นไปอยู่รถแห่หน่วยหนึ่งครับ นะรถแห่ก็ถูกยุบจากสองหน่วย มาเป็นหน่วยเดียว นะครับมาเป็นหน่วยเดียว จากหกล้อก็สิบจากสิบล้อก็สิเป็นสิบสองล้อเออบัดนี้เป็นรถใหญ่บัดนี้เป็นร่วมกันบัดนี้ศิลปินร่วมกันอยู่รถใหญ่ คันเดียว นะครับ เพราะนั้นพี่วรชัยสอนศิลป์กับเพิ่นก็จะขึ้นประจำบัดนี้สิเป็นพระเอก โอ้รถเบรก นะครับ ก็จะเป็น ประจำเลยนะครับอ่าขึ้นสู่งาน นะครับเพราะก่อนก่อนหน้านี้พระเอกวรชัยเพิ่นก็
หนูมันมีกล่อง
เที่ยวไปขึ้นอยู่นะครับอ่าเพิ่นก็เที่ยวไปขึ้นอยู่เรื่อยๆ
ของตัว
นะครับ ฤดูกาลหน้าก็ หายห่วงครับเจ้าภาพหายห่วงได้นะครับหมิวก็ยังอยู่นะครับหมิวรัชดาพรก็ยังอยู่โอ้ยอุดอูอยู่ <laughs> หมิวหมิวก็ยังอยู่พี่น้องหมิวไม่ได้ไปใส่ครับอ่าก็ยังไม่อยู่แต่หมิวก็ทำหน้าที่ได้ เมื่อคืนเนี่ยเหมือนจะเคาะนางเอก ใหม่แทนก้อยชลินีเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เปิดนะว่าเป็นใครแต่เบื้องจากรูปภาพที่เขาปิดไฟ เหมือนเหมือนน้องเดียครับ เหมือนเดียนัชชาครับ แต่ถามว่าโอเคบอที่ที่เพิ่นทำหน้าที่แทนก้อยไปบ่อยอะครับเวลาก้อยป่วยผู้นั้นนะครับ เออก็ถือว่าโอเคครับเสียงซุ้มเสียงก็ดีครับหน้าตาหน่วยก้านก็โอเค นะครับสมที่จะเป็นนางเอก ของวงได้ อ่าได้อยู่ได้อยู่ครับ มาตรฐานอยู่ ก็พวกเด็กน้อย อย่างเช่นพวกน้องแก้มอย่างสิก็ยังอยู่พี่น้องยังบ่มีว่าลงนะครับยังบ่มีว่าลงยังอยู่หมดนะครับ นั่นแหละครับ ก็ฝากติดตามสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องว่าสิเพิ่นสิ ปรับปรุงแนวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คิดว่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิเปิดออดิชั่นเดี๋ยวจะมีศิลปินใหม่มาคือเก่าเลยพี่น้องเก่าไปใหม่มานะครับ ก็ต้องรอติดตามครับ อ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจกันน้ำครับเดี๋ยวเดินทางต่อยาวๆไปให้กำลังใจลูกสาวฝากติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้สิมีคลิปมาฝากนำนะครับ กดติดตามไว้ครับเดี๋ยวสิมีคลิป มินิคอนเสิร์ตมื้อนี้ของลูกสาว มาลงสู่ฟังครับพี่น้องครับฝากติดตามครับแต่ว่าเพลงมันอาจจะขาดขาด ขาดตอนได้ด้วยพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ถ้าไปท้ายนี่ลิขสิทธิ์มาเต็มๆแน่นอนพี่น้อง นะเพราะนั้นฟังบ่เต็มเพลงก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ